ฮัลโหล สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับผม พบกับข้อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel คือเก่าคือเดิมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เลยนะครับพี่น้องครับผม ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางครับไปสถานีตำรวจภูธรนะครับผม เลิงนกทายโสธรนะครับ เราก็ต้องมีภารกิจมีธุระสำคัญที่จะต้องทำทุกวันนะพี่น้องเนาะนะครับ ก่อนที่เราจะไลฟ์สดขายเสื้อผ้านะครับผม เราก็ผู้ใดโทรมา
แม่
เมลี่โทรมาพี่น้องเดี๋ยวรับสายเมลี่ก่อนแป๊บหนึ่งครับผมกำลังจะไปโรงพัก ฮัลโหล
ฮัลโหล
ผู้ใดนี่
คนสวยจ้า
คนสวยจ้า ตื่นและบ่จ้า ตายและบ่
โดดแล้วที่ใส่หน้า
กำลังสิไปโรงพัก กำลังสิไปโรงพักกันไปแจ้งความเมลี่
โอ้ย
<laughs>
ให้ผีไพลินอีกอย่างละครู
ฮะ
ขายบ่มือนี่นั่น
ขายตัวนัว
ขายของอยู่บ่มือนี่
ขายขายขาย
ชั่วโมง
เดี๋ยวไปโรงพักนี่สิออกไปรับตอนนี้อาบน้ำให้โลด
อ๋อเออก็สันเดี๋ยวจะสิไปโอนเงินให้พี่ไพลินญี่ปุ่นก็ได้ดอกสันเดี๋ยวอาบน้ำค่ะ
อาบน้ำถ่านแล้วเดี๋ยวไปโรงพักก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอันอีกประมาณ20 นาทีอ่ะกลับไปหอดพี่เมย์แล้ว
จ้าจ้าจ้า
โอเคจ้าจ้าจ้า เมลี่โทรมาพี่น้องครับผมหมู่บ้านนั่งหยุดงานอันนั่งหยุดงานอัน พักผ่อนเพราะว่าหมู่บ้านเนี่ย เป็นวันร่วมญาติเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม ก็บูมน้อยกับเมลี่นะบูมอยากจะบอกว่า อยู่บ้านใกล้กันนะครับ FC ก็ไม่ต้องห่วงนะครับเด้อนะครับเร็วๆนี้เมลี่ก็จะมี ผ้าถุงมีผลิตภัณฑ์หลาย ๆ อย่างขายเหมือนกันนะครับ เพราะว่านางเลี้ยงยายนะครับบูมก็อยากให้เมลี่ได้อยู่กับคุณยายด้วย นะครับ แล้วก็เมลี่จะไลฟ์สดขายของอยู่ที่บ้าน ฝาก FC ทุกคนนะครับ อุดหนุนผ้าถุงเมลี่ด้วยนะครับผม นะครับ เดี๋ยวใส่แมสก่อนพี่น้องครับผมเดี๋ยว FC สิจ่มไม่ค่อยว่าอ้อยบูมก็ไปใส่มงใส่แมส ใส่แมสก่อนพี่น้อง ตอนนี้เรากำลังเดินทางใกล้จะถึงสภ.กกตูมแล้วนะครับ โอ้ยพ่อแม่ <laughs> โอ้ยหาแดกดากมือเนาะสภ.เลิงนกทา ว่าผิดว่า โอ้ยใจบูมหน่อยไปอยุสภ.กกตูมข่อยงืดไหลพี่น้องครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยตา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 ยบ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังได้พี่น้อง คิดถึงป้าถอนคุยกัน มันก็เลยติดอยู่ในจิตใต้สำนึกเนาะหมวยเนาะเมื่อวานเราบอกว่าเราจะไปหาป้าถอนกับไปหา คุณแม่ชมพู่นะครับ แม่สาวิตรีแม่น้องชมพู่นะครับผม ก็เลยแบบว่า ติดอยู่ในสมองสิไหมพี่น้องครับผม อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เดี๋ยวไปถึงโรงพักแล้วเราก็จะอ่านเร็วๆไปเลยนะครับ จะไปที่สภ.เลิงนกทานะครับผม
ยังสุดเก่าอยู่เลย
พี่หมวยยังชุดเดิมอยู่นะครับ บ่อาบน้ำครับพี่น้องเมียข่อยโอ้ยงืดหลาย
ห่วย
บ่อาบน้ำแม่ เสร็จจากสภ.แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปรู้ว่าบูมน้อยไปทำอะไรนะครับวันนี้มีนัดกับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างพี่น้องครับผมนัดกับเจ้าหน้าที่พร้อมนะครับ แล้วก็จะไปรับเมรี่นะครับผมมา ขายกระเป๋าขายเสื้อผ้านะครับวันนี้มี สินค้าหลายอย่างหลายแนวครับพี่น้องครับฝากอุดหนุนซอยบูมน้อยหน่อยเด้อครับพี่น้องครับผม ฝากอุดหนุนบูมหน่อยเด้อครับขอบพระคุณทุกคนที่เป็นกำลังแรงใจให้นะครับผม FC หลายคนนะ ถามบูมน้อยว่าเอ๊ะ บูมน้อยทำไมไม่อัปเดตอาการแม่ยายทำไมไม่ถ่ายรูปลูกอย่างงู้นอย่างนี้ โอ้ยขนาดว่าข่อยบ่อัปเดตอาการพี่น้องเอ้ยเขาก็ยังว่าข่อยเป็นขอทานอยู่ นะครับเขาก็ยังว่าบูมน้อยเป็นขอทานอยู่บูมก็ยังงงเหมือนกันนะครับผม คันข่อยเป็นขอทานนะพี่น้องครับ คนอื่นสิบ่เป็นซูเปอร์ขอทานผมบอกไปถามเนี่ย นะครับ นะครับ บูมน้อยก็เลยเป็นห่วงในจุดนี้นะครับบูมน้อยก็เลยไม่อัปเดตอาการที่นั่นลงพี่น้องครับผมทุกอย่างมันดราม่ากันได้หมดแล้วพี่น้องคนมันสิฮักนั่นจังไหนมันกะฮัก คนมันสิฮักจังไหนมันกะฮักไปก่อนเดี๋ยวยังเติม คนน่ะเวลารักกันน่ะตดน่ะก็ยังหอมเวลาเกลียดกันน่ะ ดีซ้ำไหนเขาก็ว่าบ่ดีดอก หายใจก็ยังผิดเวลาคนเกลียดกันน่ะแม่นบ่พี่น้องครับผมนานาจิตตังมนุษย์นะครับเราอย่าไปแคร์คนที่เขาเกลียดเรานะครับแคร์คนที่เขารักเราดีกว่าบุย แค่คนที่เขาฮักเขาดีกว่า FC หลายคนก็ยังดูแลเรานะครับก็ยังรักบูมน้อย ก็ยังอุดหนุนบูมน้อยอยู่นะครับคนที่ฮักเขากับมีพี่น้องครับผม คนมันสิหาเรื่องมันก็หาเรื่องคือเก่าพี่น้องครับผมจิตใจมันวิปริตวิปลาสโรคจิตหาแต่เรื่องหาแต่แนวอันที่สิมาอันมาแขวะมาหยังคนน่ะ บ่ทำมาหากินแดกอีหยังพี่น้องเว้าซื่อซะ นะครับ ก็ตอนนี้ใกล้จะถึงโรงพักแล้วโอเคครับพี่น้องถึงแล้วนะครับสถานีตำรวจภูธรเลิงนกทานะครับพี่น้องครับผมแล้วเราจะหาที่จอดรถก่อนนะครับ โอ้ย นะครับถึงแล้วนะครับอยู่ไหนล่ะโอเค ถึงแล้วนะครับพี่น้องครับ โอเคนะครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่สถานีตำรวจแล้วนะครับใส่แมส เรามาอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรนะครับอำเภอเลิงนกทา ยโสธรนะครับผม นะครับวันนี้นะครับ บูมน้อยนะครับมา เดี๋ยวแป๊บนึง บูมน้อยมา เดี๋ยวโว้ย แป๊บนึงพี่น้องก็ใส่อันนี้ก่อน ใส่แนวจับกล่องก่อนนะครับ นะครับ คันไหล่ ปวดไหล่นะครับ วันนี้นะครับเราก็ มาเอานะครับซากรถนะครับผมที่แม่ยายบูมน้อยเกิดอุบัติเหตุนะครับผมอยู่ที่สภ.นะครับ เลิงนกทานะครับผม
มีคนลัก
ฮะ
กระจกด้วย
มีคนขโมยกระจกด้วยนะครับ
เอา
เอาคือเป็นทั้งสี่
มีคนมาลักไป
นี่นะครับพี่น้องครับวันที่19ที่จะถึงนี้นะครับก็จะมีการไกล่เกลี่ย พูดคุยกันนะครับกับคู่กรณีนะครับว่าจะเอายังไง FC ลองคิดดูว่า ถ้าเกิดว่า ก็คืออันนี้ตามที่บุมสันนิษฐานนะ เนี่ย
ชนแล้วก็เหยียบล้อไปด้วย
ชนเนี่ยรถชนเนี่ยน่าจะเหยียบล้อไปด้วยนะครับ นี่นะครับคือสภาพรถนะครับ แม่ยายบูมน้อยนะครับคือชนโดนชนข้างหน้าพี่น้องครับ โอ้โหมีชีวิตรอดมาเป็นคนเนี่ยถือว่าสุดยอดแล้วครับพี่น้องครับถือว่าเป็นบุญอยู่เด้นี่ เป็นบุญอยู่เนาะมันบอกวันแรกเราไม่คิดว่าแม่ยายเราจะมีชีวิตอยู่นะหมวยเนาะ
ทะเบียนไม่นะ
เราทำใจไว้เลยนะหมวยเนาะมันบอกคือวันแรกอะบูมทำใจไว้เลยเพราะว่าแม่ยายบูมน้อยอะมีอาการปอดแตกเอ้ยเอามันยังก็อันกระดูกแตกนะครับแล้วมันไปทิ่มปอดไหมพี่น้อง ก็คือแบบทำใจไว้เลยอะเอาตรงเลยทุกข่อยเฮ็ดทำใจไว้แล้วไหมพี่น้อง ทำใจไว้เลยว่าบ่คิดว่าแม่เฮาเนี่ยสิมีชีวิตรอดถึงขนาดนี้แม่พี่น้องครับผมเราแข็งแรงเติบเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่ เราสิเป็นหยังบ่ได้เพราะว่าเราเลี้ยงหลาน เราเลี้ยงหลานเราก็เลยเป็นหยังบ่ได้นะครับเราเข้มแข็งถือว่าแม่ยายบูมเข้มแข็งมากนะครับเราจะมาเอารถมอเตอร์ไซค์ของเรา นะครับ
ไป
ไปประเมินราคาค่าเสียหายนะครับแล้วอีกอย่างครับพี่น้อง อันนี้คือเป็นเกร็ดความรู้เนาะเวลามีรถเกิดอุบัติเหตุนะครับเราจะให้คู่กรณีซื้อรถให้เราเลยมันเป็นไปไม่ได้ เราต้องเอาไปประเมินราคานะครับคนที่จะตัดสินได้ก็คือ ศาลพิพากษาเท่านั้นนะครับ มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแล้วเราก็จะไปโกกากโกกากให้เขาซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ใหม่เลยซื้อให้ใหม่เลย มันไม่ได้นะครับอันนี้เราก็ต้องเคารพตามกฎหมายเราก็ต้องเอารถไปประเมินราคาว่ามันเสียหายเท่าไหร่จะต้องซ่อมเท่าไหร่ นะครับถ้าเรื่องเข้าสู่กระบวนการในชั้นศาล ศาลท่านก็จะไม่ให้คู่กรณีซื้อรถให้เราใหม่หรอกถ้ามันซ่อมได้เขาก็ต้องซ่อมแม่นบ่ ถ้ามันซ่อมได้เขาก็ต้องซ่อมให้เรานะครับ
เขาก็จะพิจารณา
เขาก็จะพิจารณาตามนั่นแหละถ้ามันพังหลายๆก็ซื้อไหมนั่นแหละ
น้ำหมู
แล้วทีนี้นะครับ
อ่า
นะรถน้ำหมูป่ะ
น่า เออก็แบบเดี๋ยวเราเดี๋ยวออกมา
ก็คือ <coughs> จะเอาให้ช่างนะครับ ไปประเมินราคาแล้วทีนี้ รถเพิ่งซื้อไหมพี่น้องรถข่อยเพิ่งซื้อให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่า รถเพิ่งซื้อได้นี่มอเตอร์ไซค์คันนี้เพิ่งซื้อนะครับ
ใช่
ซื้อได้จักมือเองซื้อได้เดือน
โอแมน3 เดือนแล้ว
เอ้ย 3 เดือน
3-4 เดือน
ซื้อได้3 เดือนนะครับผมก็ถือว่าเพิ่งซื้อนะเพราะว่า มันยังมันมาไหมพี่น้องครับผม นะครับตอนนี้รถก็มารับแล้วนะครับ ครับถอยเลยครับถอยเลย
เงาเลยนะ รถมารับรถ
รถมารับรถนะครับ ครับ ก็จะเอาไปประเมินราคาสำหรับ19นี้ก็จะมีการไกล่เกลี่ยนะครับ
มาบูมต้องได้ยกช่วยนะ
อันไหน ถือไปกัน อ่ะค่ากระเป๋าไว้ นิ่งๆจับนิ่งๆนะเถอะ
อืม
น้ำมูนี่ครับ ท่านนี่แหละน้ำมู
มุนแอบแยบ
มุนเอ็มยาวเลยพี่น้องเอ้ยนี่เห็นไหมครับผมขอออกมาตั้งแต่3 เดือนนี่ ออกมาตั้งแต่3 เดือนอยู่พี่น้องครับ
จังได้ละนะเอาเศษเป็นไปเบิดเล่นบ่
เต้นี่ก็เอาไปบ่นะ
แมน
เอาไปบ่
ไปโลด
ไปรถน่ะ อย่าเพิ่งพี่น้องเอ้ยหมุนเอ็มยาวเอา
เอาไปประเมิน
เงินมาไม่เท่าข่อยมีสิไปรอดได้ยังไงเอา เออ
สองคนไว้บ่ละนะ
ไป
โอ้ หนักเติบแล้ว
หน้าจะเป็นกันเรื่องไหน
โอ้ เอามึงสองคน ไหวบ่ไหวบ่ วางก่อนวางก่อนบูม
ยกดาขึ้น หนึ่งสอง จับไปนะ อึ๊บ อึ๊บอ้า โอ้
เดี๋ยวแป๊บนึง
หนักยัง ได้ปะนะ มันคือข้าง
มันติดมันหล่อมันหักไง มันต้องมีคนยกซอยบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางกล่องนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
หนึ่งสองสาม
โอเคพี่น้องครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ พี่หมวยมายกช่วยเมื่อกี้นะครับคือรถมันหนักจริงๆพี่น้องแล้วรถข้างหน้ามันล้อมันหมุนมาได้ไงนี่คือประเด็น
อืม
ล้อมันหมุนมาได้ครับ โอ้ย นะครับพี่น้องครับโอเคครับพี่น้องขอบคุณสำหรับกำลังใจนะครับขอบคุณสำหรับ FC นะครับที่เป็นห่วงนะครับแม่ยายบูมที่ผ่านมานะครับตอนนี้ก็พ้นขีดอันตรายแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะนะครับผมจะพิจารณานะครับไก่เกลี่ยกันวันที่19นะครับถ้ามันไก่เกลี่ยกันไม่ลงตัวนะครับเราก็จะ ไม่ขอคุยในชั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็จะขอยื่นเรื่องไปที่ศาลเลยนะครับเรื่องนี้เราก็ฝากไว้กับทางทนายความของบูมน้อยร้อยเอ็ดแล้วนะครับขอบพระคุณนะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสวัสดีครับ